เด็กก็มองไม่เห็นตัวกันละ
ใครเลี้ยงอ่ะ
เงินหลวง
ว่ามันไม่ว่าอะ มาไปชนรถไฟที่
ไปตายเลยอะ
ทำไมฉันจะเคยเพียงขนาดนั้น
ใช่ว่า
เล็บมันเขาต้องพันในนั้น เขาต้องมีผ้าเรา
นี่เป็นครั้งแรกที่รอฉันเนิ่นนาน อ้าว นึกว่าถ่ายวิดีโอ เอ้ย นึกว่าถ่าย
ใส่หมวกน้อง น้องอย่าใส่หมวก
เดี๋ยวลมพัดปลิวไม่กล้าใส่
อยู่ใต้โต๊ะบัง
อันวา ทำไมไม่ไปใกล้สุกอฟอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ไปใกล้สุกอฟ
เสียว
ป๊อตใช่ไหม
มาถ่ายรูปกับบังออตรงนี้
เอาบังเอา
มาเร็ว
วิวสวยไหม คอนเฟิร์มหน่อย
ถ่ายรูป
สวยเวอร์อะ
มาเร็ว ถ่ายรูป เดี๋ยวชูไว้ชูมะ เดี๋ยวถ่ายรูป
ว่าคลานเลย ว่ากลัว ว่าคลานเลย ความที่ว่าเสียว ไม่หรอก
เห็นเรือไหม
ไม่ ถ่ายวิดีโอ
เราต้องยืนดิ
พี่โดม
น้องถ่ายวิดีโอ
ยืนถ่ายวิดีโอไป เห็นเรือ
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย ถ่ายความเสียวว่างๆ ก่อนดีกว่า เสียว